นี้นะครับผมก็จะมาโชว์การทำงานของ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งเก้าสาม นะครับ เป็นเอ่อ binary counter นะครับ แบบที่สามารถนับขึ้นนับลงก็ได้นะครับ นับเดินหน้านับถอยหลังก็ได้นะครับ ตอนนี้ผม ตั้งเอ่อให้ Data เป็นศูนย์หมดทุกบิตนะครับ
โหลดแป๊บ
แล้วผมก็จะทำการโหลดก่อนนะครับ
เออโหลดแล้ว
นี่นะครับโหลดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำอันนี้ผมจะให้นับนับขึ้นนะครับ ผมก็จะติ๊กขาขึ้น นะครับ นี่ครับก็เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นสองนะครับ แล้วก็เป็นสามนะครับ แล้วก็เป็นสี่นะครับ แล้วก็เป็นห้านะครับ
นับลงไหม
แล้วเป็นหกครับ อ่าเรามาโชว์นับลงนะครับ เราต้องสลับขานี้ อ่า เดี๋ยวผมขอแก้วงจรแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าครับ นี่ผมเปลี่ยนวงจรนะครับ จากตอนนี้เป็นหกนะครับ ผมจะนับลงนะครับ ก็ ปึ๊บนะครับ เป็นห้านะครับ แล้วก็เป็น
สี่
สี่นะครับ แล้วก็เป็นสามนะครับ ก็เป็นสองครับ ก็นี้ครับ เป็นวงจรของ ไอ ซี เบอร์หนึ่งเก้าสามนะครับ เป็นเคาน์เตอร์แบบนับขึ้นก็ได้ นับลงก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอการทำงานของ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่ แอล เอส สามเจ็ดสี่ นะครับ โดยข้างในจะเป็น D flip flop ต่อกับ buffer หนึ่งสองห้า นะครับ โดยมีขา ควบคุม <laughs> การการการไหลของ output นะครับ โดยตอนนี้ผมให้ input input ทั้งหมดต่อไฟหมดนะครับ คือถ้าถ้า output ออกก็จะทำให้ แอล อี ดี ทั้งแปดดวงติดนะครับ
อืม
นี่คืออะไร
อันนี้ clock tick ไง แล้วก็
อ๋ออันนี้ อันนี้คือ clock tick นะครับ คือการโหลดค่าเข้ามาใช่ไหม
อืม แล้วก็
อ่า แล้วก็
ที่ พี ดีทุกตัวใส่หนึ่งไว้
อ่า ที่ขา read นะครับเปิดไว้
อ่าอันนี้ลอง
แล้วพอเรา
เอาขา enable ออก
ถ่าย enable ออกนะครับ ไฟก็จะดับนะครับ แล้วพอสลับ enable ปุ๊บ อ่า ไฟก็ติดนะครับอ่า
ลองเปลี่ยนข้อมูลไหม
เราเปลี่ยนข้อมูลก็ได้ครับ นี้ตอนที่ไฟติดอยู่นะครับ buffer ทำงานทุกตัว อันนี้เราจะเปลี่ยนข้อมูลตัวใดตัวหนึ่ง สังเกต แอล อี ดี นะครับ
ต้องรอ clock dig ก่อน
อ่าต้องรอ clock tick ก่อนนะครับ ให้โหลดค่าใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ไม่ช้าจังนะครับ
ต่อยากอ่ะ
<laughs>
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
อ่านี่นะอ่า
อ้าวทำไมดับแล้ววะ
ทำไมดับอะครับ อ่า นี่ครับโหลดใหม่นะครับ ก็ ก็ ก็ตามที่ทำนะครับ นี่ครับ ขอจบการ ทดลองในนี้ครับ ขอบคุณครับ